เช้าวันเสาร์ครับ อากาศดีๆ มาเก็บบักสีดาครับ มาจอบเด็กน้อยซั่นเด้ มาจอบเด็กน้อยมาลักบักสีดากับบ่พ้อไหมบ่หมานเลยมื้อนี้ โอ้ยเนาะ อากาศดีๆวันเสาร์วันหยุดไหม เอ้ยพอจะมาหาปรับไหมอยู่ บ่หมานพี่น้อง มาจอบเด็กน้อยบ่พอเลยเอ้าเก็บบักสีดาไปกินก่อน บ่หมานดอกมื้อนี้ มันสิลอยมายามไหนบ่เด็กน้อยนี่ ว่าสิมาปรับไหมไหมไหม โอ้ยเก็บเหลือพ่อได้ปรับอยู่นะนี่คือบ่พอมา จอบอยู่เด้อพ่อใหญ่ถ่ายอยู่นะฉาปรับไหมอยู่ มีพ่อให้รักอยู่ดอก เออ เดี๋ยวนี้อยู่นี่เดี๋ยวนี้พ่อให้รักอยู่ ถ่ายปรับไหมอยู่เด้อ